ใช่ค่ะ ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาวันแรกเลย ก็เป็นวันสุดท้ายของการสวดไปแล้วค่ะ
ความรู้สึกที่มาวันแรกแล้วเห็นประชาชนหลั่งไหลมาให้กำลังใจครอบครัวพี่ปอขนาดนี้เรารู้สึกยังไง
คือจริงๆแบบในความเศร้าใจของเราอะนะคะ คือก็เสียใจการจากไปในการของพี่ปออะแต่ว่าเราเห็นคนที่อาลัยพี่ปอหรือว่ามาให้กำลังใจครอบครัวของพี่ปออย่างเงี้ยเราก็ชื่นใจแทนพี่ปออะค่ะอืม
เมื่อกี้เข้าไปมีโอกาสได้เข้าไป
ใครนะคะ คุยค่ะคุยก็ให้กำลังใจแหละค่ะว่าให้เข้มแข็งก็เป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชอรี่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ปอ
เล่นละครกับพี่ปอแล้วก็เคยทำThe Album กับพี่ปออะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็ซ้อมเต้นอะไรอยู่ด้วยกันแล้วก็มาเล่นละครเรื่องทาสรักด้วยกันค่ะ
ตอนทำงานพี่ปอเขาเป็นคนยังไง
เขาเป็นคนน่ารักสบายแบบติดดินแล้วก็เป็นคนแบบไม่เคยโมโหอะเวลาเขาไม่พอใจเขาก็จะบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งของเขาอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์แบบเป็นบ่นขำๆด้วยอะค่ะอืม
ความรู้สึกเราทำไมคนถึงรักพี่ปอขนาดนี้
คือเขาเป็นคนน่ารักไงคนถึงรักเขาแล้วก็คือยิ่งพอตอนที่เขาป่วยอะคนรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเรื่องราวดีๆเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยอะคือผู้ชายคนเนี้ยคือจิตใจเขาแบบน่านับถือมากเลยจริงๆอะค่ะ
ทำงานกับพี่ปอนี่เป็นแบบได้เรียนรู้อะไรที่แบบว่าพี่ปอเป็นแบบอย่างให้กับเราอะไรยังไงบ้าง
คือพี่ปอเนี่ยอย่างหนึ่งเลยเขาไม่เคยทำตัวว่าเขาเป็นดาราเลยอะเราชอบในความที่ว่านักแสดงก็คือนักแสดงอะมาถึงเราทำงานก็คือเราทำงานเราไม่ได้ ต้องมีอีโก้หรืออะไรอะซึ่งพี่ปอเขาเป็นตัวแทนของความเป็นอันเนี้ยได้ดีมากเลยอะค่ะ
ครับขออนุญาตท่านผู้มีเกียรตินะครับ
ในอีกแง่มุมหนึ่งที่คนอาจจะแบบว่ารู้จากพี่ปออาจจะแบบว่า
เส้น เหลืองดำนั้นขอเป็นคณะญาติ
การอาจจะมีทำนาหรือมีอะไรอย่างงี้ไหมพี่เชอรี่มองว่าแบบจริงๆแล้วแบบพี่ปอเนี่ยเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นใหม่รุ่นหลังยังไงบ้าง
นะครับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีไม่ต้องลอดเส้นเหลืองดำเข้ามานะครับ
คือพี่ปอเนี่ยเป็นแบบอย่างของความพอเพียงมากๆเลยนะคะคือนอกเหนือจากการที่เขา
แล้วก็ขอความกรุณาท่านที่ถ่ายภาพเซลฟี่นะครับ ของด นะครับ
ทำตามแนวพระราชดำรัสที่เขาแบบได้แสดงได้อะไรต่างๆเนี่ยคือเขาก็เป็น
เจ้าหน้าที่ ที่อยู่ทางด้านนอกนะครับถ้าเห็น นะครับขอความกรุณาด้วยนะครับเพราะว่า
ตัวแทนที่ทำได้ดีมากๆแล้วก็
จะของด
นอกเหนือจากการทำนาอะไรของเขาเนี่ยเขายังแบบเชื่อมั่นในความดีหลายๆอย่างซึ่งหลายๆคนก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าเขาทำอะไรมาบ้างอะช่วยเหลือไม่ว่าจะคนสัตว์หรืออะไรต่างๆเนี่ยคือเขาก็ทำมาโดยตลอดด้วยอะค่ะอืม
การถ่ายภาพนะครับ
เพราะว่าทำงานนี้เขามีโอกาสเข้าเชอรี่จะมีไหมฮะ
นะครับ แล้วก็ต้องขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรตินะครับเมื่อเห็นศิลปินดาราขอความกรุณางดใช้เสียงนะครับ
ไม่เลยค่ะ คือเราไม่เคยรับรู้ มุมนั้นของเขาเลยอะว่าเขาทำอะไร นอกเหนือจากว่าที่เราได้ไปร่วมกับเขาบ้างบางทีเวลาที่เขาไป
ให้อยู่ในอาการสำรวมด้วยนะครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ
ช่วยเหลือกิจกรรมกิจการอะไรต่างๆที่มีคนไปให้ช่วยแล้วเราไปอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อเขาทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ตอน
ถือว่าวันนี้ถือสูญเสีย
ถือว่าได้สูญเสียเพื่อนร่วมวงการที่ดีคนหนึ่งอะค่ะ
เชอรี่มีอะไรอยากจะพูดกับพี่ปอไหมฮะ
คือตอนเนี้ยคืออยากจะบอกพี่ปอว่าแบบไม่อยากให้เขาห่วงอะไรใดๆเลยอะเพราะว่าเรารู้ว่าการจากไปของเขามันไม่ได้ตั้งตัวคือมันจากไปโดยที่แบบว่าไม่ได้พูดล่ำลาหรืออะไรกับใครใดๆอะเราก็อยากให้พี่ปออย่าห่วงอะไรลูกสาวพี่ปอเป็นที่รักของประเทศไทยแล้วแล้วก็ภรรยาของพี่ปอก็เป็นที่รักของทุกๆคนเชื่อว่าทุกๆคนพร้อมที่จะดูแลแล้วก็ให้กำลังใจทั้งสองคนรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ของพี่ปอด้วยอย่าห่วงอะไรขอให้พี่ปอ ความดีทุกอย่างที่พี่ปอทำมาเนี่ยเชื่อว่าจะนำทางพี่ปอไปสู่ที่ที่ดีแน่ๆค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ